iPhone มีราคาแพงขึ้นมากกว่า 80% ในช่วง 14 ปีที่ผ่านมา เปรียบเทียบความสว่างสูงสุด iPhone 13 และ iPhone 12 รุ่นใหม่ 5 สิ่งเกี่ยวกับ Apple Watch Series 7 ที่หลายคนอาจไม่ทราบมาก่อน สรุปข้อมูล iPhone ทุกรุ่นที่ยังวางจำหน่ายอยู่ที่ Apple Store ในปัจจุบัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า เปรียบเทียบความสว่างสูงสุด iPhone 13 และ iPhone 12 รุ่นใหม่ทำได้ดีขึ้นชัดเจน เว็บไซต์ iClarify ได้ทดสอบความสว่างของหน้าจอแสดงผลระหว่าง iPhone 13 และ iPhone 12 โดยได้ทำการปิด Auto Brightness และ True Tone ซึ่งทั้งสองรุ่นถูกนำมาเทียบกันว่ารุ่นไหนจะทำความสว่างสูงแบบทั่วไปได้มากกว่ากัน แน่นอนว่า iPhone 13 ทำผลงานได้ดีกว่า iPhone 12 จากการทดสอบความสว่างสูงสุด โดย iPhone 12 ทำได้ที่ 681 นิต ส่วน iPhone 13 ทำได้ที่ 894 นิต ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ทำความสว่างได้มากกว่าที่ Apple เคลมไว้ซะอีก โดย iPhone 13 ระบุว่าได้มีความสว่างสูงสุดทั่วไป 800 นิต และ iPhone 12 จะอยู่ที่ 600 นิตครับ ที่มา iClarify iPhone มีราคาแพงขึ้นมากกว่า 80% ในช่วง 14 ปีที่ผ่านมา iPhone ในปัจจุบันปรับตัวสูงขึ้นถึง 81% นับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2007 หรือ 14 ปีที่ผ่านมาส่งผลให้ปัจจุบัน iPhone มีราคาสูงกว่า 437 ดอลลาร์ หรือราว 14,590 บาท อ้างอิงจากการศึกษาที่จัดทำโดยเซล ราคาที่เพิ่มขึ้นมีหลายปัจจัยหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเทคโนโลยีขั้นสูง ต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น อัตราเงินเฟ้อ และบางครั้ง Apple ต้องขึ้นราคา เพื่อรับมือกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม การวิจัยของเซลแสดงให้เห็นว่า Apple ได้ขึ้นราคา iPhone ถึง 26% สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อในประเทศ ซึ่งหมายความว่าราคา iPhone เรือธงที่ซื้อได้ในสหรัฐต้องเสียค่าใช้จ่ายมากกว่า 154 ดอลลาร์ หรือราว 5,190 บาท เมื่อเทียบกับรุ่นแรก นอกจากนี้เซลยังพบว่าราคา iPhone ที่เพิ่มขึ้นยังเกี่ยวข้องกับค่า GDP ของแต่ละประเทศด้วยทำให้ iPhone รุ่นล่าสุดในรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีราคาสูงกว่า 2 เท่า เมื่อเทียบกับราคา iPhone ที่เปิดตัวในครั้งแรก ที่มา MacRumors 5 สิ่งเกี่ยวกับ Apple Watch Series 7 ที่หลายคนอาจไม่ทราบมาก่อน Apple Watch Series 7 ที่กำลังเริ่มจัดส่งและวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2021 โดยมีการจับจองมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และเชื่อว่าใครที่ได้สั่งซื้อล่วงหน้า หรือมีความสนใจ คงหาข้อมูลเกี่ยวกับ Apple Watch รุ่นใหม่มาแล้วไม่มากก็น้อย แต่ข้อมูลต่อไปนี้อาจมีหลายคนยังไม่ทราบมาก่อน การตั้งค่าง่ายและดีขึ้นกว่าเดิม ด้วย iOS เวอร์ชันล่าสุดทำให้การตั้งค่า Apple Watch Series 7 ง่ายและดีขึ้นกว่าเดิมมาก ซึ่งรวมถึง Apple Watch รุ่นเก่าที่รองรับซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ด้วย เปลี่ยนมุมมองแอปได้ Apple Watch ถูกตั้งค่ามุมมองแอปให้เป็นแบบรายการ แต่สามารถเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบตารางที่ดูง่ายมากขึ้น เพียงเข้าไปที่ Setting และเลือก App View ชาร์จเร็วขึ้น Apple Watch Series 7 สามารถชาร์จได้เร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อน ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่ใช้งานที่ต้องการสวมใส่ไว้ติดตามการนอนในเวลากลางคืน เพราะสามารถใช้เวลาชาร์จเพียง 8 นาที ก็สามารถใช้งานได้นาน 8 ชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับสวมใส่ก่อนนอน ที่สำคัญเจ้าของ Apple Watch Series 7 ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ชาร์จเร็วเพิ่มเติม ถ้าหากมี USB-C Power Adapter ของเดิมอยู่แล้ว รองรับสาย Apple Watch รุ่นเก่า Apple Watch Series 7 ได้มีการออกแบบใหม่ แต่ยังคงใช้สาย Apple Watch รุ่นเก่าได้ จึงช่วยประหยัดเงินสำหรับคนที่มี Apple Watch รุ่นก่อนหน้า และยังถือเป็นการออกแบบที่ฉลาดของ Apple Diagnostic Port หายไป ปกติแล้ว Apple Watch มี Diagnostic Port ซ่อนอยู่ในช่องสำหรับเสียบสายนาฬิกา ซึ่งทาง Apple จะใช้เชื่อมต่อเพื่อวินิจฉัย หรือตรวจสอบปัญหา แต่ Apple Watch Series 7 ไม่มีพอร์ต Diagnostic ซ่อนอยู่ จึงเป็นไปได้ที่ Apple Watch รุ่นใหม่รองรับการถ่ายโอนแบบไร้สาย ที่มา Forbes สรุปข้อมูล iPhone ทุกรุ่นที่ยังวางจำหน่ายอยู่ที่ Apple Store ในปัจจุบัน วันนี้ได้สรุปข้อมูล iPhone ทุกรุ่นที่ยังวางจำหน่ายอยู่ที่ Apple Store ในปัจจุบันให้เพื่อนๆได้ทราบกันครับ iPhone 13 Pro Max มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี สีกราไฟต์ สีทอง สีเงิน สี Sierra Blue รองรับ Cellular 5G 16 GHz Wi-Fi 6 พร้อม MIMO การยืนยันตัวตน Face ID ทนน้ำ 6 เมตร 30 นาที การเล่นวิดีโอ 24 ชั่วโมง รองรับ MagSafe ชาร์จไร้สาย QI 7.5 วัตต์ MagSafe 15 วัตต์ ชาร์จเร็ว 50% ใน 30 นาที อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ชิปประมวลผล A15 Bionic มีชิป UWB เพื่อระบุตำแหน่ง iPhone 13 Pro Max ความจุ 128 GB ราคา 42,900 บาท iPhone 13 Pro Max 256 GB 46,900 บาท iPhone 13 Pro Max ความจุ 512 GB 54,900 บาท iPhone 13 Pro Max ความจุ 1 TB ราคา 62,900 บาท iPhone 13 Pro มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี สีกราไฟต์ สีทอง สีเงิน สี Sierra Blue iPhone 13 Pro รองรับ Cellular 5G sub 6 GHz Wi-Fi 6 พร้อม MIMO การยืนยันตัวตน Face ID ทนน้ำ 6 เมตร 30 นาที การเล่นวิดีโอ 22 ชั่วโมง รองรับ MagSafe ชาร์จไร้สาย QI 7.5 วัตต์ MagSafe 15 วัตต์ ชาร์จเร็ว 50% ใน 30 นาที อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ชิปประมวลผล A15 Bionic มีชิป UWB เพื่อระบุตำแหน่ง iPhone 13 Pro ความจุ 128 GB ราคา 38,900 บาท iPhone 13 Pro ความจุ 256 GB ราคา 42,900 บาท iPhone 13 Pro ความจุ 512 GB ราคา 50,900 บาท iPhone 13 Pro ความจุ 1 TB ราคา 58,900 บาท iPhone 13 มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สีแดง Product Red สี Starlight สี Midnight สีน้ำเงิน สีชมพู iPhone 13 รองรับ Cellular 5G sub 6 GHz Wi-Fi 6 พร้อม MIMO การยืนยันตัวตน Face ID ทนน้ำ 6 เมตร 30 นาที การเล่นวิดีโอ 19 ชั่วโมง รองรับ MagSafe ชาร์จไร้สาย QI 7.5 วัตต์ MagSafe 15 วัตต์ ชาร์จเร็ว 50% ใน 30 นาที อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ชิปประมวลผล A15 Bionic มีชิป UWB เพื่อระบุตำแหน่ง iPhone 13 ความจุ 128 GB 29,900 บาท iPhone 13 ความจุ 256 GB 33,900 บาท iPhone 13 ความจุ 512 GB ราคา 41,900 บาท iPhone 13 mini มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สีแดง Product Red สี Starlight สี Midnight สีน้ำเงิน สีชมพู iPhone 13 mini รองรับ Cellular 5G sub 6 Gigabit Wi-Fi 6 พร้อม MIMO การยืนยันตัวตน Face ID ทนน้ำ 6 เมตร 30 นาที การเล่นวิดีโอ 17 ชั่วโมง รองรับ MagSafe ชาร์จไร้สาย QI 7.5 วัตต์ MagSafe 12 วัตต์ ชาร์จเร็ว 50 วัตต์ใน 30 นาที อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ชิปประมวลผล A15 Bionic มีชิป UWB เพื่อระบุตำแหน่ง iPhone 13 mini ความจุ 128 GB ราคา 25,900 บาท iPhone 13 mini ความจุ 256 GB ราคา 29,900 บาท iPhone 13 mini ความจุ 512 GB ราคา 37,900 บาท iPhone 12 มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สีดำ สีขาว สีแดง Product Red สีเขียว น้ำเงิน สีม่วง iPhone 13 รองรับ cellular 5G sub 6 GHz Wi-Fi 6 พร้อม MIMO การยืนยันตัวตน Face ID ทนน้ำ 6 เมตร 30 นาที การเล่นวิดีโอ 17 ชั่วโมง รองรับ MagSafe ชาร์จไร้สาย QI 7.5 วัตต์ MagSafe 15 วัตต์ ชาร์จเร็ว 50% ใน 30 นาที อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ชิปประมวลผล A14 Bionic มีชิป UWB เพื่อระบุตำแหน่ง iPhone 12 ความจุ 64 GB ราคา 25,900 บาท iPhone 12 ความจุ 128 GB 27,900 บาท iPhone 12 ความจุ 256 GB 31,900 บาท iPhone 12 mini มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สีดำ สีขาว สีแดง Product Red สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง รองรับ cellular 5G sub 6 GHz Wi-Fi 6 พร้อม MIMO การยืนยันตัวตน Face ID ทนน้ำ 6 ทนน้ำ 6 เมตร 30 นาที เล่นวิดีโอ 15 ชั่วโมง การเล่นวิดีโอ 15 ชั่วโมง รองรับ MagSafe ชาร์จไร้สาย QI 7.5 วัตต์ MagSafe 12 วัตต์ ชาร์จเร็ว 50% ใน 30 นาที อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ชิปประมวลผล A14 Bionic มีชิป UWB เพื่อระบุตำแหน่ง iPhone 11 มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สีม่วง สีเหลือง สีเขียว สีแดง Product Red สีดำ สีขาว iPhone 11 เครือข่าย cellular 4G Gigabit Wi-Fi 6 พร้อม MIMO พร้อมการยืนยันตัวตน Face ID ทนน้ำ 2 เมตร 30 นาที การเล่นวิดีโอ 17 ชั่วโมง ไม่รองรับ MagSafe ชาร์จไร้สาย QI 7.5 วัตต์ ชาร์จเร็ว 50% ใน 30 นาที อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ชิปประมวลผล A13 Bionic มีชิป UWB เพื่อระบุตำแหน่ง iPhone SE รุ่นที่ 2 มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สีขาว สีแดง Product Red สีดำ iPhone SE รุ่นที่ 2 เครือข่าย cellular 4G Gigabit Wi-Fi 6 พร้อม MIMO การยืนยันตัวตน Touch ID ทนน้ำ 1 เมตร 30 นาที การเล่นวิดีโอ 13 ชั่วโมง ไม่รองรับ MagSafe ชาร์จไร้สาย QI 7.5 วัตต์ ชาร์จเร็ว 50% ใน 30 นาที อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ชิปประมวลผล A13 Bionic ไม่มีชิป UWB เพื่อระบุตำแหน่ง iPhone SE รุ่นที่ 2 ความจุ 64 GB ราคา 14,900 บาท iPhone SE รุ่นที่ 2 ความจุ 128 GB ราคา 16,900 บาท ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ